ลูกค้ามาผมยาวถึงนี่เลย อ่าเป็นผมตรงไม่ได้ตัดมาแล้วเป็นปีกว่า ก็เลยชวนตัด long layer ที่มันเพิ่ม volume ตรงนี้หน่อย เพิ่มความหนา ลูกค้าผมตรงมากๆ แล้วก็ยาวมากๆแล้วทรงนี้มันเป็นการแก้ไขทำให้ผมดูหนาขึ้นด้วย และยังคงความหนาของปลายผมอยู่นะคะ เป็นการสไลด์ทรงผมที่ต้องให้เนื้อผมดูหนาอยู่อันนี้คือความท้าทายค่ะ เวลาสระก็คือก้มเป่าลงไปเนาะ อารมณ์เป่าแห้งเสร็จปุ๊บ เรามีเครื่องหนีบแบบนี้หนีบงุ้มงุ้มเข้า สเต็ปหักมือนิดนึงนะคะ จะได้เป็นทรงที่ชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย โลก็เป็นเป็นแท่งอะค่ะ เคยเคยเคยทำไหมคะ อ่าแล้วอันนี้จะหนีบหนีบก็ได้ เอ๊ะเมื่อกี้สระแชมพูอะไรนะ L'Oreal อ่ะมันเป็นชุดแชมพูชุดทรีทเมนต์ที่สำหรับผมทำสีนะคะก็เหมือนเรามาตัดผมแล้วได้บำรุงผมไปด้วย คือด้วยความที่ผมผมไม่ได้หนามาก ก็ไม่ใช่ปัญหา ก็คือเราก็เซตให้มันพองเอาดูหน้าเปลี่ยนไหมคะเนาะดูเปลี่ยนเนาะจากเดิม ลูกค้าก้มลงเยอะๆให้หน่อยค่ะค่อยเงยหน้าขึ้นมา เห็นไหมว่าลายผมเขาอะที่เรา layer ไว้อะมันจะดูมากมาย แล้วมันจะมันจะดูเหมือนฟาร์มผม ตรงนี้เลยนะคะ นี่เลยแล้วก็เสยขึ้นมา มันจะทำให้ผมตรงนี้เราพองขึ้นมาด้วย เทคนิคเทคนิคหน้าเรียวนะคะ